สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี สุผู้สุคนเด้อมื้อนี้มาเปิดคลิปอยู่ทุ่งนาเนาะพี่น้อง <laughs> มาอันนี้ก็ตอกขาดพี่น้องเอ้ยเอาอันนั้นเออเอายางหัดผมขาดเอาตอกมัดผมเนาะ มื้อนี้มาอันนั้นเด่นนะอีพ่อพี่น้องมาเบิ่งเขาหน้าอีพ่อเนาะเพราะว่าฝนบ่ตกจักดีพี่น้องเบิ่งสภาพข้างหลังเนาะ ก่อนขี้ไถก็จนขาวพี่น้องแบบว่าขี้ดินก็จนแบบว่าขาวเลยเนาะ ฝนบ่ตกจักดีบ่ตกมานี่พออย่าว่าเป็นเดือนนะพี่น้องก็ได้ย่างมาเบิ่งเขาอีพ่อแน่เพราะว่าเรา อีพ่อเราก็เฮ็ดนาคือกันเนาะพี่น้องเฮ็ดทุ่งข้างๆกันหั้นแหละเนาะ ตั้งแต่เราอันนั้นบ้านมานี่พออย่าว่า ฝนบ่ตกจักเทื่อพี่น้องเอ้ยเราอันนี้อีพ่อเราดำเอาเนาะพี่น้องดำเอาครึ่งหนึ่งแล้วก็หว่านเอาครึ่งหนึ่งเนาะ ก็เลยอยากมาเบิ่งหั้นนะว่าฝนบ่ตกจักเทื่อนี่ว่า สภาพเขาสิเป็นจั่งใดเนาะเพราะว่าเบิ่งจากก้อนขี้ไถหรือว่าขี้ดินอยู่ข้างหลังที่เราไถไว้นี่แบบว่าขาวผุเลยพี่น้อง ก็ไคแน่แต่ว่า มีน้ำเนาะพี่น้องแบบว่าอันนั้นมีน้ำเพิ่นจูบใส่เดี๋ยวอันนั้นสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งเนาะ บ่สมกับยามฝนพอดีพี่น้องเอ้ยแบบว่าอะไรก็ยามเฮ็ดนาแซงเนาะพี่น้องแบบว่าจูบน้ำใส่จังซี่นะ น้ำมันแพงเท่าใดแฮงบ่จักอันนั้นซื้อไถบ่จักซื้อดำบ่จักซื้อจูบน้ำเนาะพี่น้อง <laughs> มื้อนี้ออกมาเด่นนำเพิ่นพี่น้องมากับอีพ่อเรา ดำนาน่ะเนาะพี่น้องสงสัยหาก็ ลำมื้อนี้นี่แหละบ่หรือมื้อวานนี่บ่จักแหละ <laughs> สงสัยสิได้มาลำจอยเพิ่นละบัดนี้เนาะ เพราะว่ามาตั้งแต่เพิ่นบ้านพู้นบ่ได้เข้ามาเบิ่งจักเทื่อเนาะ ก็ย้อนอันนั้นสิเป็นนาทุ่งที่อันนั้นแม่นางคิงเฮ็ดเนาะ แห้งตัวนั้นแห้งบ่เกิดพอดีพี่น้องเอ้ยแบบว่าบ่มีฝนแบบว่าตั้งแต่บ้านมาฝนก็บ่มาห้ำจักเทื่อนะพี่น้องมันก็ได้บ่ทันได้เกิดเนาะ ยังเป็นเม็ดข้าวอยู่ว่าซั่นซะ เดี๋ยวสิไปเบิ่งเนาะพี่น้องเบิ่งอันนั้น รอบๆหน้าอีพ่อให้เบิ่งเนาะพี่น้องว่า กว้างส่ำใดว่าอันนี้ส่ำใดก็เป็นนาที่แบบว่าบ่แม่นนาอีพ่อเองดอกเนาะพี่น้องก็มาเช่าเขาเฮ็ดหั้นนะ มาเช่าแบบว่านาเขาบ่เฮ็ดเราก็มาเฮ็ดอยู่ใกล้ๆบ้านนี่แหละพี่น้องคือให้อีพ่อจูบน้ำใส่เพราะว่าเราสีดำเนี่ยเนาะ บ่จูบใส่ก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่ากะบานใบดุนน่ะมันบังเนาะมันสิบังได้คันเฮาหน้าอันดำ อันนี้อีพ่อเราเฮ็ดกับอันนั้น แม่สองคนเนาะเพราะว่านามันบ่หลายปานใดพี่น้อง นาน้อยเดียวเราเฮ็ดอันน้อยเดียว เบิ่งกะพี่น้องใส่ได้จูบใส่ว่านี่จนอันนั้นเดืองน้ำเนตเนาะ แล้วจนบ่ยากพี่น้องเอ้ยเพราะอย่าว่าคันเป็นแบบว่าผ้าพ้นสมบูรณ์หาเขากับพ่ออย่าว่าเออกะกับพ่ออย่าว่า เพียง ศอกได้เนาะพี่น้องแบบว่าเป็นไหนเป็นศอกเป็นเอียงหั้นนะเขาเอิ้น แบบว่ายาวแน่หั้นนะพี่น้อง อันนี้โดดโอ้ย จนอีพอเราได้ เพราะว่าหน้าอาทิตย์เรามาเสาเฮ็ดใหม่นี่นะมันมีน้องเนาะพี่น้องน้องอยู่น้องน้ำใหญ่ๆก็ไข่แน่แต่ว่า มีอันนี้ น้องน้ำพี่น้องเอ้ยสะเบาละแหงแดงตายเบิดเนาะ ผู้เบิ่งท้องผ้ากับพี่น้อง ปกติเนาะกันยามพ้นแนวนี้คำมาแนวนี้มันกัด อันนี้แล้ว มืดผ้ามืดพ้นมาเลยเนาะ หน้าตัวนั้นจมบ่ได้ไปเบิ่งพี่น้องเอ้ยความว่าแบบว่าไปกัด มิดจ่อยมิดจ่อยเนาะ ฝนบ่ตกจักเทื่อเขาก็บ่เกิด ฝนบ่ได้มาห้ามจักเทื่อตั้งแต่บ้านเนาะ มากัดเนาลำซ้ำ สิได้มาลำหน้าซอยแล้วบัดนี้ บ่บอกเคยมาลำเด้ เออย่างดีๆติดุกนะคะผิด บ่แม่นเฮ็ดหน้าแซงพี่น้องเอ้ยจูบน้ำใส่เนาะ <laughs> เฮ็ดจังได
เอาเกิดที่ว่าอะไร
หน้าทุ่งนะฮะบ่ โอ้ยคือเว้าหั่นแหละ ยังขาวแขนเด่นอยู่คือเก่าหั่นแหละเฮ้ยดินกะขาวผุเบิดฝนบ่ตก
ได้ว่า เอาวานเนี่ยบทเกิดเจ็บทำ
เออ
เจ็บเรื่องเนี่ย
ผู้ไอ้พ่อบ้านปลายหน้าบ้านก่อนอีกก็ยังบ่เกิดเนาะพี่น้องความว่า
ได้ได้
แห้งบ่แล้งเออฝนปีนี้
เนี่ยยาจะทำแล้วหรือวะ
แม่ แม่ใบดาวลำดาวลำเดียวเด้เราสำบายได้เฮินน้ำแล้วกระโปมขึ้นเราเดี๋ยวแต่ดุนนะ
แบบน่าแซงเนี่ยเนาะ
เออ
งานแล้ว
จากกะไข่เนี่ยแต่บ่มีน้องเนาะ
อืมมีน้องแล้วก็มีไฟใกล้
บ่
หันเซ็ตอีกนั่ง
โอ้มีไผ่อีกบ่นี่
ไฟแต่ว่า
โอ้จะใส่ได้เอาบ่นี่พ่อ
ฮะ
จะใส่ได้เอา
เอาเลยได้น่าแซงนะ
เอ้ยขอเราว่าจะใส่อันนั้นรถไทยติดตึมๆจูบขึ้น
ไฟไฟมีดอกบอลนะ
โอ้ไผ่ผาหอดว่าพี่น้อง บุญเนตว่า หน้าทงนี่หันไก่น้องเนาะพี่น้อง กันคือหน้าที่นั่นแม่น้ำคิงบ้านหาแหงกะแหงอยู่หันแน่พี่น้องเอ้ย เพราะว่ามีอยู่นอกน้องแต่บ่มีน้ำเนาะ พูดน้องบักใหญ่ๆหนึ่งได้พี่น้องแล้วว่าจักพอนะจะทงนี่กันพ้นบ่ตกเลย <laughs> ฮะ เออพออยากได้เอานะเจ้าบ่ได้ตื่นๆนะนี่
ตกกับตายคือเก่าได้เหรอ
อีหยังจะใส่หม้องบ่ค่ะพ่อ บ่พ่อ เจ้าว่าใส่หม้องพ่อ
ได้ว่าถือกุ้ยฟ้า
บ่ เออ เด็กบ่ เออ ปูดน้องน้ำคิงพี่น้อง มื้ออื่นจะสิมาลำซอย เอออุมาหน่อยบ่เฮ้ย เธออุมาหน่อยเฮ้ย สบายดีป่าลูกเนี่ยติ ซื้อน้องจังได๋ ฮะ ตั้งชื่อให้มันน่ะบ่ บ่ละ ซื้อแนวอะไร โอ้ยอะไรแล้วน้องน้ำคิงกลับมานี่พี่น้องพูนหอมแกะอีกโอ้ย มากขนาดพี่น้องเบาเรื่องมาหน่อยนี่น้องน้ำคิงนี่แบบว่า จักหอมจักแฝง มีนี่ก็เด่นแต่กลับมา เพิ่นมักเนาะ
อย่างที่นั่น
แมวก็มักมักสัตว์ทุกชนิดน้องน้ำขิง
เอ้ย
โอ้ด่างตีนจะได้ไปสิเอามันดกหนาม
<laughs>
<laughs> ไปสิเอามันดกหนามเฮ้ย
จะได้ที่หนึ่งมัน
โอ้จะสิล้างตีนให้มันโอ้ย ตีนมันบ่ได้เปื้อน น้ำก็แห้งแล้วพี่น้อง
โอ้ยมันตกหนัก
สำเฮ็ดหน้าแซงเนาะพี่น้องบ่แม่นเฮ็ดหน้าอันนั้น โมเมนยามพ้นดอกแนวนี้ พ้นกับบ่ตกจักเทื่อ ปกติเนาะแต่ละปีเนี่ยอันนี้ โอ้หน้าอยู่เทิงพวกกะลำเนี่ย มันหน้าอยู่เทิงเพิ่นจูบเอาคือกันบ่พอ เพิ่นจ้อน้ำมาลานบ่ โอ้คิดว่าเพิ่นจ้อน้ำมาลาน ป้าโธ่
ยังตกหนัก
ในอีพอห้ากะลำใส่ช่องไห้เนาะพี่น้อง สามไห้ กะกะเบิ้งพี่น้องดกได้เนี่ยอะไรเฮ้ยอันนี้ สกัดทอขอมืออันนี้พี่น้องเอ้ย กะน้องเดี๋ยวไปเบิ่งไกลๆ ความว่ามันบ่ใหญ่บ่เตพ่อกะเจ้านี่ได้แล้วบ่เดือนหนึ่งพอ พี่น้อง
แม่ยายคิด
กะ กะเดือนหนึ่งเนาะ กันฝนตกสมบูรณ์นี่เนาะ มันกะยาวแล้วเฮ้ย กะหน้าปี อันนี้อีหยัง ท่อขอมือนี่กับบ่ไหลเฮ้ยเดี๋ยวสิไปเบิ่งหน้าบ้านอีพ่อเนาะพี่น้องแค่นี้เนี่ยหน้าแล้วนี่กับบ่หลายเนาะพี่น้องเฮ็ด น้อยเดียว เฮ็ดน้อยเดียวเนาะปีนี้เฮ็ดบ่หลายเฮ็ดแต่พอ บ่ได้เฮ็ดนี่เด้อพี่น้อง บ่ได้ว่าสิเฮ็ดดวงเฮ็ดหลายเนาะปีนี้คือแต่ละปีเฮ็ดหลาย เออ ปาดเบิ่งพี่น้อง เบิ่งหน้าอันนี้ หน้าบ้านอีพอเนาะขย้อนอีพอละบ้านก่อนเป็นเท่าไร อีพอละบ้านได้เอาตัวนี้ บ้านเขาตัวนี้ได้เอาจังเลยอันนั้นแมงคิงจังได้เอารถไปไทย ตัวนั้นเนาะพี่น้องเมืองก็ยังบ่เกิดพี่น้องเมืองแน่ความว่า แหงว่าแดง ก็ยังเกิดซ้ำนี่เนาะพี่น้อง อย่าไปคิดภาพเต็มหน้าแม่น้ำคิง <laughs> อันนั้นแห้งแล้ว ความมาแห้งเนาะ อยากแล้ว อันนั้นอีพอเราไทยเพิ่มเนาะไทยใบได้หลายมื้ออื่นสิมาลำ ป้าโธ่ พี่น้อง เขาพอบ่เกิดเนาะ ปุ่นกะ พี่น้องเอ้ยเนาะ เฮ็ดหน้าปีนี่โพดโพ น้ำ เบิ่ง แน่เบิ่งเขาก็เป็นตะเมื่อยเนาะพี่น้อง เส้นทางอื่นเพิ่นน่ะจะนั่นพ้นนั่นมีผลอยู่ในเนาะพี่น้องแต่ว่า บ้านที่แม่น้ำคิงนี่พ้นบ่ตกบ่มีผลเนาะพี่น้องเพราะอย่าว่าสิเข้าเดือนนะพ้น พวกว่า บ่มีผลหั้นเนาะพี่น้อง เบิ่ง แน่เบิ่งเขากับเป็นตะเมื่อยนำพี่น้องเอ้ย บ้านนกมันบ่มีผลมันก็บ่อยากงามแน่เนาะ มันก็เกิดบ่เบิดว่าซั่นซะ เยอะอิหยังอันนี้เฮ้ย ฮะ โอ้อูบหนองเด้อเฮ้ย บ่ปลาเด้อนะ
เป็นผี
เอ้ยไผเอ้ย
ผีหมา
โอ้ย โอ้ยจะมาเป็นแนวน่ะอ่ะมันเมื่อน้ำบ่ล่ะ ฮะ อันเมื่อน้ำบ่นี่ไปไปไปพามันเมื่อเที่ยงไป
อ่ะ
ไปย่าง
อันนะ
เอ้า ฮะ
ไม่อยากเอามันเมื่อเตียง
ไม่เอามันเมื่อเที่ยง เดี๋ยวไปอันนั้น ลำนะชาวแม่ใบก่อน สามคำพอดีมืออ่ะเนาะพี่น้อง เอาไปลำหน้าปะ ปะย่าง
ไปดำ
ย่างย่างย่าง โอ้เสียงามเฮ้ยเสียเนาะ เสียงามเฮ้ยเสียอีดา
ถูกหนังทิ้งกับพ่อกับแม่
ผูกน้ำคิงกับพ่อกับแม่ เลย ไปย่างย่าง
แม่เบิ่งหยา แม่เบิ่งหยา แม่เบิ่งหยา
อีหยังแหน่เบิ่งหยา
มา
มา จะได้จังหูบ่มันแหน่เบิ่งหยาแน่แน่แน่ย่างดีๆเฮ้ย
ตุ๊กตาดงหยา
เจ้า จักสิอุมันมาไอ้หยังเอ้ย ใส่ใส่หยิบมันหวานเนี่ย อ่ะอ่ะปิ้นปิ้นหน้ามาดีๆสิ เออไป <laughs> หยิบหวานเถอะเฮ้ย หยิบหวานเถอะเนาะ
ขึ้นมาแขก
พี่นักแท้
ขวด หา
เออ ขนักเด้เฮ้ย เอาอุมันไปอุมันมาอยู่
มันไปมันมาอาจังไร
พอเราไทยไว้เนาะพี่น้อง อื่นสิมาลำเนาะ
แจ๊บยัง
ฮะ หน้าทางถึงนี่เพิ่นกัด อันนี้คือกันเนาะพี่น้อง จูบน้ำใส่คือกัน เอ้ย มีปีงวะเอ้ย
นี่กระเดือน
กระเดือน โอ้ย ขามัดได้เลย กระดกมาเอากระยะเนาะ
ไอ้เครื่องทำลูกได้ยาปวด
โอ้ยดกบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยเบิ่งกะติ สันสันเหียนเขียนเนาะ คิดว่าอีพ่อลำนะอะไรบ่ได้อันนี้ใส่เสื้อผ้าอันนี้ มาลำ เอ้ย หยาบ
อาบน้ำบ่ ฮะ
ไอเนี่ยแต่ว่ามีหนามซาเนาะ คำว่าโต๊ะอีกจักเดือนหนึ่งนี่รับรองวัดแหงตายเบิดพี่น้อง <laughs> เขาไผกับบ่ยากเนาะ
ซื้อน้ำมันเถอะละแสนละแสนมากองน้ำทั้งกองน้ำได้ทั้งอันทั้งอันโฟมน้ำทั้งอัน
เออ
หาบน้ำเลย อยู่บ่ไหว
ขย้อนสิ
โฟมก็หากเอาลงบ้านนี้โฟม
แต่บ้านปีนี้หน้าห่วยบ่ได้เฮ็ดเด้อพี่น้อง เพราะว่า คือว่าหั่นแหละสิเฮ็ดก็ย้านแต่ว่าน้ำมันท่วมเนาะพี่น้อง แต่คันพ้น เป็นคือแนวนี้บ่ท่วมโอ้แต่เสียดาย ซ้ำเฮ็ดหน้าแซงสองปีเนาะพี่น้อง เนี่ย แม่น้ำขิงตั้งกล้องไว้เด้อพี่น้องต้องเว้าเสียงแห้งแน่เนาะ บ่ฮู้ว่าได้ยินหรือบ่ แต่ว่าลำม่วนอีดีเฮ้ยเนี่ยดินทรายนะ
อืม
มันแตกดี
นี่จะให้เดียวนี่เด้อ
แม่นบ่
อืมตายมันแข็ง
พวกมากำลังลำม่วนเนาะพี่น้อง ไอ้อื่นแข็งเป็นแข็งว่าจะ ขึ้นแล้วเนาะพี่น้อง <laughs> มาทันกะมัดหนึ่งกะเบิดเนาะ มื้ออื่นพุ่นละจังสิมาต่อเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็สิมื้อแล้วพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันก็ ค่ำแล้วเนาะ เป็ดไก่อยู่เฮือนอีกก็ยังบ่ทันได้เกลือ พอเราก็สิมื้อคือกันเนาะ เพราะว่าตะเว็นง่อยผู้ละ <laughs> เป็นจั่งใด
เหนื่อย
เมื่อยเนาะ เมื่อยเด้อเฮ้ย
มันแดดร้าย
เทิงแดดเทิงว่า เทิงแดดเทิงร้อนเทิงอ้าวเนาะพี่น้องฝนก็บ่ตก
มันบ่เป็น มันบ่เป็นตาไฟแหละมันดินอันนี้มัน
แม่นบ่
คือน้ำฝนเท่าไหร่
น้ำบ่แช่เนาะ
โบมมันเดินอันนี้บ่ได้โบมปอก
น้ำบ่ได้โวมพี่น้องเอ้ยแบบว่าน้ำฝนบ่ตกค่ำจักเทื่อว่าซั่นซะ มันก็ ดำลงก็เจ็บแต่อันนั้น
กินน้ำ
ปวดมือ
สมได้ตรงนี้ก็
ดาเอ้ยดาเอ้ยบ่ไปเด่นนะลูกเดี๋ยวตกเลย แม่นางคิงก็สิเมื่อก็พี่น้องขี่รถลัดมาทางป่าเนาะ เพราะว่าอันนั้น
กินตามเมน
เมื่อเกลือเป็ดเกลือไก่ก็ค่ำเด้อมื้ออื่นจักสิมาซอยอีพอเนาะ ก็บ่มีหยังได้เนาะพี่น้องก็สิได้ปิดคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อจังได๋ก็ขอบใจขอบคุณที่ ติดตามรับชมเด้อพี่น้องจังได๋ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่น้ำคิงเด้อสบายดีพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบาย